ยอดเดียวเลย
ไป ไปน้องไป ยังไง
ว้าว ลาปูบครับ สวัสดีครับ และวันนี้นะครับพบกับช่อง Larbpoop Channel อีกแล้ว และวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน MEDA YAKINIKU นะครับ เป็นร้านปิ้งย่าง เนาะ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญ ซึ่ง <laughs> เป็นเหมือนเจ้าของช่องอีกคนหนึ่ง นั่นก็คือ พี่แชมป์ครับ
เย้เหมือนไม่ได้เตรียมเหมือนเพิ่งเดินเข้ามาเลยนะ โอเควันนี้น้องปาบอกไปแล้วใช่ไหมว่าอยู่ที่ร้านเมดะยากินิคุใช่ไหมครับซึ่งยากินิคุเนี่ยเขาก็จะเน้นเกี่ยวกับพวกเนื้อ
ใช่ ใช่ เนื้อ
เออวันนี้เราก็จะมากินในราคาของบุฟเฟ่ นั่นเองนะครับร้านเนี่ยอยู่ในโครงการ
ต้อง
อะไรนะ
บยันทรีสแควร์ป่ะพี่
เดอะบายันทรีนะครับเป็นห้าง community mall อยู่ที่ลาดพร้าวสิบห้านั่นเอง
ใช่ครับ
ไปเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ ไปลองชิมกันเถอะ ลาปูบครับ
เย้ ตอนนี้นะครับ เข้ามาแล้ว เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับ
ใช่ครับ และตอนนี้
เราได้เมนูมาแล้วใช่ไหมปั๊บอันนี้เป็นเมนูนะครับเมนูทั้งหมดของทางร้านนะครับซึ่ง เป็นเนื้อเกรดพรีเมียมเนาะมีหลากหลายให้เลือกนะครับอ่าแล้วก็นอกจากมีเนื้อเนี่ยแล้วก็ยังมีหมู มีไก่ด้วยแล้วก็มีพวก
ไก่ สลัดด้วย
อ่าเครื่องเคียงต่างๆนะครับซึ่ง
ใช่ครับผม
ทั้งหมดเนี้ยอยู่ในราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทซึ่งเป็นเนื้อเกรดพรีเมียมแล้วของข้างในก็พรีเมียมหมดเลยนะครับอ่าซึ่งห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยน้องปราบอะไร
ฮะ
เน็ตแล้ว
เน้นแล้ว
เน็ตแล้วนะครับแล้วก็ทานได้ทั้งหมดเก้าสิบนาทีสั่งได้ไม่อั้นนะครับ
เก้าสิบนาที ถูกต้องนะครับ
อ่า แต่เราก็จะสั่งแบบพอดีเรากินนะครับเพราะไม่งั้น เดี๋ยวเราจะจุกเกินไป
ก็คือไม่ต้องกินมื้อต่อไปเลย
เออวันนี้ก็วันนี้คือไม่ได้กินอะไรเลยรู้ป่ะมารอกินอันเนี้ย ตั้งแต่เช้าแล้ว
จริงเหรอพี่
จริง แบบรู้สึกเป็นเกียรติครับกับการได้มาทานกับเจ้าของเจ้าของช่องลาปูบ Channel เจ้าของช่องนะครับโอเค
เฮ้ย ของช่อง ช่องช่อง
เดี๋ยวเราอ่ะจะสั่งทั้งหมดที่มีอยู่ในร้านนะครับอย่างละหนึ่งแล้วเอามาลองชิมกันดูก่อนนะครับแล้วก็อันไหนที่เราชอบเนี่ยเราก็จะซ้ำไปอีกซึ่งในร้านเนี่ยนอกจากอะไรอ่ะเนื้อเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วใช่ไหมเครื่องดื่มก็ฟรีอยู่ในราคาบุฟเฟ่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งคุ้ม
ว่าไหนอร่อยบ้าง ใช่ครับ
คุ้มปะคุ้มมาก
คุ้มมากก็คือซื้อ
เออ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับเน็ตทั้งหมดเลยนะครับเก้าสิบนาทีเย่
ครับ
ว้าวกินเลยได้ปะครับไม่ได้อ่ะและนี่คือ
<laughs> พี่พี่พี่ ยังไม่ได้ย่าง
เนื้อเกรดพรีเมียมของทางร้านนั่นเองอ่ะมีอะไรบ้างเอ่ย
พรีเมียมของทางร้านนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ อะไรพี่
ซึ่งเราจำไม่ได้อะ
เรา
เรารู้ว่าเรารู้ว่ามันอร่อยทั้งหมดก็ก็เลยไม่ได้จำอ่ะมีอะไรบ้างปรับ
นี่จำได้จำได้ จำเฮ้ยปรับจำได้พี่นี่ไงอันนี้จะเป็นส่วนของ
อ่าอ่า
chuck นะครับแล้วก็ striploin แล้ว short rib อ่าเป็นไงล่ะจำได้
อืม อ่ามีโพยอยู่ข้างล่างนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเนื้อสันไหล่นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้อะไรนะ
striploin ครับ
เอา striploin striploin คือเนื้อสันนอกนะครับแล้วก็อันนี้คือ
ใช่ฮะ สันนอก short rib จะเป็นสุซี่โครง
เนื้อซี่โครง นะนะครับ
ใช่ แค่ดูลายก็สวยแล้ว
นอกจากดูลายก็สวยแล้วตอนนี้หิวแล้วก็อยากกินไปเลยโดยที่ไม่ต้องปิ้งแล้วแต่มันบ่ได้เนาะ
ก็คือกิน rare เลยเหรอพี่
เออ
กินแบบ rare เลยเหรอ
โอเคไปครับ
นะฮะกินกันและนี่ก็คือเนื้อของทางร้านนะครับก็จะเป็น
อืม
เนื้อวากิวทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวน้องปราบมาแนะนำหน่อยครับว่ามีเนื้ออะไรบ้างเผื่อเพื่อนๆจะได้สั่งถูกถ้ามากินตามเราเนาะ
และ ใช่ ก็จะมองใต้โต๊ะเยอะนิดนึง
<laughs> โอเคไปครับ
ดูโพย
อันแรกก็คือเนื้อ
เนื้อเสือร้องไห้ครับผม
เสือร้องไห้ พามพามโอเคอันที่สองครับผม
ไปฮะไปต่อฮะก็คือจะเป็นเนื้อสะโพกในและต่อมาจะเป็นสะโพกนอกครับ
เนื้อสะโพกใน ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็น ลูกมะพร้าว
เนื้อลูกมะพร้าว
เนื้อลูกมะพร้าวใช่แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นเนื้อส่วนเนื้อน่องลาย
แล้วก็จะเป็นเนื้อน่องลาย ใช่ครับอ่านี่ก็เป็น
และอันนี้ จะเป็นซูชิ
เนื้อของทางร้านอ่ะมาด้านหน้านะครับอันนี้อันนี้อันนี้คือซูชิเนื้อวากิวนะครับซึ่งข้างในเนี่ยเป็นข้าวใช่ไหมแล้วก็ห่อด้วยเนื้อวากิวแบบว่าเป็นแผ่นใหญ่ๆอ่ะแผ่นเท่ากระดาษ เอ สี่ อ่ะแต่เขามาห่อไว้
พี่
เวอร์ไป
เอซี
เวอร์ไปอ๋อเวอร์
ใหญ่มาก
เวอร์ไปนะครับอันนี้อันนี้อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่แบบว่า มองมองไม่หยุดเลยจริงๆนะครับ
มองไม่หยุดก็คือต้องมาตำที่ร้าน
โอ้ เนาะเหมือนแบบว่าเราอยู่ญี่ปุ่นเลยฮะตอนนี้ส่วนอันเนี้ยเขาบอกว่า
ใช่ฮะ และ
เป็นเนื้อ ดิบก็คือเป็นเนื้อเวลาที่รถ ขับเร็วๆแล้วแบบหักศอก
อันนั้นดิบ
อ๋อเหรอ โอเคนะครับอันนี้คือเนื้อเนื้อเนื้อดิบซึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ
เนื้อดิบไป
ยูเกะนะครับ
ยุเกะ ใช่ครับ
พี่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นเนื้อที่ ลูกค้าชอบเยอะที่สุดซึ่งมันเป็นเนื้อดิบซึ่งทานดิบได้เลยนะครับดิบ
ชอบมาก ใช่ฮะ
ดิบ
ไม่ใช่ดิฟนะพี่
ดิบ ดิบโอเคอันนี้คือเมนูทั้งหมดที่เกี่ยวกับเนื้อของทางร้านอามาอีกครับ
อือหือ
อ๋อ
โอ
อ๋อ
้
เมื่อกี้ เสือร้องไห้ไปแล้วไม่เกี่ยวเลยอ่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรเลยไม่เกี่ยวเลย
ใช่ฮะ เสือร้องไห้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยพี่ไม่เกี่ยวเลย
นี่คือจุ้ง
กุ้งพี่กุ้ง
จุกุ้งนะครับกุ้ง
กุ้ง
ลาย
เสือ
เสือเรียกลายเสือยังน้อยไปมันลายมังกรด้วยซ้ำเพราะตัวใหญ่มากเออนะครับซึ่งอันนี้ก็แบบว่าเป็น
อุ้ยเป็นไงล่ะ
special ทางร้านที่ทุกโต๊ะอาจ่จะได้นะครับนี่ก็มีหลายตัวอยู่เนาะ
ใช
นี่ครับ
ใช่ฮะ
เนี่ย
ก็คือดูก็รู้แล้วว่าอร่อย
เออก็ก็ดูใช่ อ่า
นะฮะ
แล้วเราจะมาเริ่มกินกันแล้วนะครับแต่ว่าเราจะเริ่มกินกันที่เนื้อพรีเมียมก่อนเพราะว่าเป็นเนื้อที่ทางร้านอ่ะแบบว่า
ถูกต้อง
อยากให้เราได้ลองก่อนอ่าเดี๋ยวเราจะมา กินทั้งสามเนื้อพรีเมียมอย่างละชิ้นกันก่อนเลยดีกว่านะครับ มา
ไปเลยฮะ
โอ เค แล้วก็ อันนี้นะครับคุณผู้ชม ใส่ลงไปเลย ว้าวจะไหม้ปะวะอุ้ยติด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  โอ้ สุดยอดไปเลย โอเค มารอสุกนะฮะไฟลุกแล้วครับ
ก็คืออีกนิดนึงก็จะไหม้แล้วฮะ
ไฟลุกแล้วไฟลุกแล้วช่วยด้วย เฮ้ยอันนี้ได้แล้วนะอันนี้ได้แล้ว เรากินแบบมีเดียมมีเดียมนะครับไม่สุกมาก เพราะเพราะรู้สึกว่ารสชาติของเนื้อ
อันนี้ได้แล้วพี่
เอาเลยเอาเลย โอเคซึ่งตอนนี้เราไม่รู้นะครับหลังจากทำการปิ้งไปแล้วเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วนะครับมา
ใช่ฮะ เออมาพี่มา
ชนครับ เย่
เฮ้ย
ขอจิ้มน้ำจิ้มนิดนึงนะครับ
ลองกินแบบไม่กินน้ำจิ้ม ยอดจริงเลย โอ้จอช
จะเป็นลมปะ
มันไม่ต้องไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยพี่
ทุกคนทุกคนเราตามด้วยอันนี้สูตรเหรอ
จะบอกว่า เนื้อเขาดีจริง
ไปครับ อืม
ๆน้ำซุปเด็ดจริงพี่
เออ อ่ะไปที่เนื้ออันนี้ครับ อันนี้เขามันจะมีความติดมัน หน่อยๆนะ
ต้องนะฮะ
เออซึ่ง
ก็คือ
เราเราย่างแบบ มีเดียมมีเดียมเล็กๆเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินเนื้อแบบไม่สุกมากนะครับ
ใช่
ไป ไปน้องไป ยังไง
อืม อืม เด็ด
ปิ้งกันต่อ
บอกเลยว่าเด็ด ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม
ปิ้งกันต่อครับ ปาบ
ฮะ
ที่เล็งอันนั้นมาตั้งตั้งนานแล้ว
อันไหนพี่
ซูชิอ่ะ
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วพี่
ใช่ ปรับหยิบให้พี่หน่อยได้ไหม ทุกคนอันนี้ซูชินะจ๊ะซูชิเนื้อวากิวนะจ๊ะ
ใช่ฮะ
เอาเลยนะคำเดียวคำเดียวเลยนะ คำเดียวเลยนะ
ฮะจัดไปฮะ
ถ้ามันน่าเกลียดเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ไป ฮาเลลูยา ว้าว
ไงฮะ
ไม่พูด
เดี๋ยวตามไป
ไม่พูดละ สุดยอด ว้าว
หืม
เป็นไงฮะ อันเนี้ยอร่อยว่ะ มันไม่ใช่แค่อร่อยว่ะมันอร่อยมากเลยเฮ้ย โอเค ระหว่างรอเนื้อสุกนะครับ
บอกเลยว่าพี่ อันเนี้ย เต็มปากเต็มคำ อร่อย
ระหว่างรอเนื้อสุกไปต่อกันที่ ข้าวหน้าเนื้อเป็นมินิวากิวด้ง
มินิกิวด้งป่ะพี่
ใช่ ชิมเนื้อก่อนชิมเนื้อก่อนเนื้อคือหอม หอมมาก
ตัวหกอ่ะ
แล้วมีข้าวกระเทียมนะครับข้าวกระเทียม โอ้โห
อือหือ
ข้าวกระเทียม
เนื้อดีมาก
ข้าวกระเทียม ข้าวกระเทียม
มาพี่อีกทีนึงเป็นไง
ข้าวกระเทียม
เนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยอร่อย มาก
นี่อดทนอดกลั้นต่อการพูดคำหยาบมากเลยหรือเปล่า
ทำไมพี่
เพราะปกติเวลากินข้าวอร่อยอ่ะ
ก็จะพูดว่า
จะแบบ เนี้ย
มาต่อนี้ดีกว่าพี่ นั่นนี้นะครับจะเป็น ทีเด็ดของทางร้าน จะเป็นเนื้อดิบเนาะ
เนื้อดิบ ไปนะ
เอาก่อนเลยฮะ
นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ฟูยุฟู
ดูโพยดูโพย
ไม่ต้องดูแล้วครับไปเลย
ดูโพยแป๊บนึงนะ
อ่ะมา
เออช่วงเนื้อดี
อ่าช่วงซอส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 ฉ่ำๆข้างล่าง
น่าช่ำช่ำ
ฉ่ำๆนะจ๊ะ
ช่ำช่ำ
เย่ พร้อมยัง
อือหือ เป็นไงพี่
สงสารตัวเอง
ทำไมอ่ะ
สงสารตัวเองอะที่ต้องแบบเกิดมาเจอเอ้ยไม่ใช่อิจฉาตัวเอง ที่ต้องเกิดมาเจออะไรอร่อยอร่อยขนาดนี้ ทุกคนมัน มันดูดิบใช่ไหมครับแต่ว่ามันมันรู้สึกมันไม่ดิบเนาะมันแบบ
ไม่มีความคาวอยู่
เออไม่มีไม่มีคาวจริง ก็เราขอตัวนะครับไปโซยสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ข้างหน้าให้หมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันเนาะว่า
ถูกต้องเลย ใช่
แต่ละอย่างเป็นยังไงคุ้มไม่คุ้มนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนท้ายขอไปกินก่อนนะครับหิวมาก
เจอกันฮะ
โอ้ เนื้อเนื้อที่นี่ครับคือทุกคนมันขึ้นชื่อว่าเนื้อใช่ไหมมันก็จะเหมือนกันหมดใช่ไหมครับแต่ว่าเนื้อแต่ละชนิดมันไม่เหมือนกันเลยซึ่งแบบที่เนี่ยอร่อยทุกอย่างปกติอะเราจะเป็นคนชอบเนื้อติดมันแต่วันนี้เราไปเจอเนื้อที่มันเป็นเนื้อแน่นๆล้วนๆปกติมันจะเป็นเนื้อที่เคี้ยวยากไงแล้วพอวันนี้มากินที่นี่แล้วเขาสไลด์บางมากมันก็เลยเคี้ยวง่ายมากแต่แบบอีกอันหนึ่งที่รู้สึกชอบอะคือร้านอะจะเสิร์ฟเป็นแบบ
ใช่ร้านเนื้อ ใช่
special serve มันจะเป็นแบบกุ้ง
กุ้งอร่อยเนื้อเด้ง
โอ้เด้งมากอ่ะสรุปสรุปเลยก็คือ
เนื้อสด จืด
สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือเนื้อร้านนี้แบบเขาเด่นเรื่องเนื้อก็เนื้อเด่นจริงๆนะฮะแล้วก็
จืดมาก
พวกเครื่องเคียงพวกของอย่างอื่นเนี่ยก็มีเยอะบอกเลยว่าห้าร้อยเก้าสิบเก้าเน็ตแล้วคุ้มมากมากเพราะเราจะได้ทานเนื้อที่แบบว่ามัน
ก็อร่อย พรีเมียม
เขาเออเขาเขาหามาแบบเป็นเนื้อที่แบบดี
บอกเลยว่า การันตีว่าพรีเมียม
ใช่ครับซึ่งตอนนี้ยังเหลืออีกซึ่งเราขอแบบตัวไปกินต่อนะครับแต่ก่อนที่จะจากไปในวันนี้ไปกินต่อเนี่ยอย่าลืมนะครับกดไลค์กด
ไปทานก่อน
subscribe กดแชร์ช่องของ
ไลค์กดแชร์ Larbpoop Channel
อ่าอย่าลืมนะครับแล้วก็ฝากร้าน MEDA YAKINIKU ที่โครงการดิบายอนทีลาดพร้าวสิบห้าด้วยนะครับเย่ไปกินต่อแล้วหิวอยู่เลยบ๊ายบาย
ลาดพร้าวสิบห้าครับ